เอามาสอน
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนหนักว่าหัวใจเกษตรครับ นี่ครับฟาร์มหัวต้นน้ำโอ้ย นี่ครับถือว่าช่วงนี้ก็ ลงหญ้านะครับ เป็นช่วงลงหญ้าครับ นี่ การดูแลคอกวัวก็สำคัญในพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงวัวบ่ได้กางมุ้งครับบ่ได้กางมุ้งนะครับบ่ได้กางมุ้งก็เป็น ว่ามันอ่ำนะครับ นี่คือเพิ่นก็ได้ปรับมา แต่ก่อนก็อยู่คอกนี่แหละหลายนี่ก็ขยายมาอีกแล้วพี่น้องเป็นว่า สาวท้องแรกนะครับ ลูกเจ้า68นะครับ นี่ แดงแดงบามัน นะครับเพิ่นก็บ่ได้ทำเขาไว้ตั้งแต่เป็นสาวครับนี่ก็เป็นว่าสาวท้องแรก นี่ก็เป็นว่า นมว่าผูอีกตัวหนึ่งพี่น้องนี่ ไงเป็นนมแล้วนี่ครับ
ขั้นเลยตัวนี้
โอ้ยกำลังไงเป็นนมเป็นนี่นะครับนี่ เนื้อหนังมาเต็มดีพี่น้องนี่ เป็นคอกบ้านๆนะครับเพิ่นว่าการปรับการพัฒนางัวนี่ ต้องมันดูแลเพิ่นนะครับ เพิ่นก็ใส่ไฟโซลาร์เซลล์เลยครับใส่โซลาร์เซลล์ นี่ครับใส่ไฟโซลาร์เซลล์ไว้นะครับ ขาดบ่ได้คือนี่ครับเกลือแร่พี่น้องเปลี่ยนไว้อุ่น จำเลย
เบิดเลย
ดีนี่ครับข้อดีคือเพิ่นได้เทพื้นไว้พี่น้องครับ เพิ่นก็ได้เก็บ ม้วนเพิ่นดอกทุกมื้อนะครับ เทพื้นไว้ นี่ง่ายๆการเลี้ยงว่าควาย เตรียมความพร้อมไว้คือคอกนะครับสำคัญเลยนะครับหน้าฝนนี่จำเป็นมากๆเลย ปีที่แล้วเป็นเลี่ยนได้พี่น้องเป็นเลี่ยนนะครับเพิ่นก็เลยมาแก้ไขช่วงเก็บเกี่ยวเขาแล้วนะครับ ปีใหม่มานี่ก็สิเข้าสู่ปีใหม่ก็บ่หลายเดือน นะเพิ่นก็ว่าคอยพัฒนาไปบ่ว่าสิเป็นโครงสร้าง ด้านบนนะครับก็สิปรับนะครับ จุดที่ ผุพังนะครับแก้ไขไป นี่ก็แม่ครูแม่ลูกนะครับ นี่เพิ่นใส่หญ้าไว้แบบนี้เลยพี่น้องครับนี่ เบิ่งเลยครับนี่ใส่หญ้าไว้เต็มๆ เพราะว่าให้กินไปเรื่อยๆนะครับช่วงแรงก่อนค่ำนี่ก็เป็นว่า คลอดลูกใหม่เลยพี่น้องนี่อุ้ย ได้จักมือแล้วเนี่ยว่า
เดือน11มื้อ
โอ้ยนี่พี่น้องว่าเดือน11มื้อนอน นี่ครับอยู่กับแม่เพิ่นหนังหนาเลยพี่น้องนอน นี่เลยแม่เพิ่นครับ แม่ส่งลูก นี่ครับ แม่ส่งลูกกำลังกิน
ทิ้งพันล้านเป็น
โอ้ลูกเจ้า
ทิ้งพันล้าน
เถ่งพันล้าน นี่ครับกำลังหนาไง นี่หลายเลยพี่น้องนี่ นี่ก็เป็นง้วทองไก่ควาด
อันนี้ว่าสาวน้อยดอกแยกแม่มันออกแม่มัน
ตัวนี้ใกล้ใกล้ควาดแล้วตัวนี้ นมกำลังลง
พูดนี่โอนใกล้คลอด
นี่ตัวนี้
7 เดือน นี่นั่นได้8แล้วที่เขาเข้าแล้วใกล้แล้ว
นี่ ชมเลยครับแม่พันธุ์แต่ละตัว มีแต่แม่ใหญ่ๆพี่น้องครับ นี่
ลูกสอง
ลูกสอง
ลูกสองในท้อง
นี่ลูกสองในท้อง โอ้ย พัฒนางัวเร็วได้แต่ลูกสาวพี่น้อง เลี้ยงงัวแพอยู่เด้ผมว่า นี่ก็ลูกสาว
อันนี้ได้
นี่
2 เดือน 28 มื้อนี่ละ
เนื้อหนังเพิ่นป้าดพี่น้อง ชมเลยครับนี่ ตัวแม่คือเก่า
ตัวแม่ได้แม่สองแล้ว
นี่ครับนั่นก็เป็นแม่พันธุ์อีกตัวนั้นท้อง
แม่ได้4 เดือนแล้ว
ท้องได้4 เดือนแล้วพี่น้องนี่มีแต่งัวท้องใกล้คลอดกับท้องได้4 เดือน5 เดือนพี่น้อง นี่นะครับเพิ่นเลี้ยงงัวได้ปีละโตเด้ครับเพราะว่าการดูแลเพิ่นว่าเพิ่นอ้วนทุกตัวพี่น้องหญ้าเพิ่นบ่ขาดเลยพี่น้องกินแบบนี้ นี่บรรยากาศครับ
พอแล้ว สามคาบแล้ว
ครับท้ายคลิปนี้ครับขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับกล่าวว่าสวัสดีครับ